สวัสดีท่านผู้ชมที่รักกันด้วยนะครับนะขอเปิด turbo spin หน่อยละกันและเป็น spin 50นะครับนะวันนี้ก็อยู่กัน bet 10แล้วก็ทุน500กันไปเลยนะครับนะ แล้วเราก็ต้องดูโอกาสการจ่ายของเกมด้วยถ้าโอกาสการจ่ายของเกมมันขึ้นขึ้นลงลงแบบว่าเราไม่หมดสตังค์อะนะก็คือเรากดได้ต่อไปแล้วก็ไป bet กัน20เอาแบบไอ้มันเข้า scatter ไปเลยนะเอาแบบเข้าฟรีนะวันนี้ไม่ซื้อ feature กันนะจ๊ะนะครับนะทุกคนนะ ก็ไล่กันไปนะดูกันไปเรื่อยๆดูโอกาสการจ่ายนะก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ก็อยู่กันเวลา lucky time นะถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะนะ มาก็ลุ้นกันไปดูกันไปนะ ดอกนี้มาวายติดมาอย่างนี้ถุงเงินโอ้นิดนึงอะนะนิดนึงอะนะก็สังเกตได้นะครับนะก็ผ่านมา20กว่า spin แล้วก็เงินก็ไม่ค่อยลดนะมันไม่ค่อยลดเอ้ยอีกตัวนึงมาก่อนไหมมา มา มาตะ มาหน่อยมานะ ไม่มานะโอ้ตอนนี้ก็จะครบ30 spin กันไปแล้วนะครับนะแต่สังเกตได้ดีๆเลยนะว่าเบี้ยเราไม่ค่อยลดเลยนะประมาณ500 400อะไรอย่างเงี้ยนะ ครบไปแล้วดินะครบ30กว่า spin ไปแล้วนะจะจบครบ50 spin นะขาดอีก10 spin สุดท้ายนะมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับนะที่บ่งบอกว่าโอ้โหตานี้มันเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับนะเวลานี้นะถ้าใครสนใจก็เข้ากลุ่ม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 กันมาเลยนะครับนะดูโอกาสการจ่ายแบบนี้เนี่ยคือว่าโอเคดีมากเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้ครับนะจบ50 spin นี้ขอเป็นสัก30โทโบต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับนะมาเราลองเช็คไปอีกรอบนึงนะครับนะลองเช็คไปอีกรอบนึงโทโบ30 spin ว่าไงถ้าโทโบ30โอ้โหลิ้นปันลิ้นไปถ้าโทโบ30 spin นี้ถ้ามันยังมีตังอยู่นะครับนะถ้ามันยังไม่ลดไม่อะไรเนี่ยเราขึ้นเป็น bet 20ไปได้เลยนะครับนะโอเคมา ลุ้นกันก่อนดอกนี้ปังเข้าให้มาแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมาติดวายมาหน่อยถุงเงินนิดนึงนิดนึงไหลมาโอ้โห ไปดิไปต่อไม่ได้นะตามลายมันตันนะโอ้ทุกคนก็จะสังเกตได้นะครับนะว่าโอ้โหมันไม่แตกนอกเลยนะพอเรา bet กันมาสัก เกือบเท่าไหร่แล้วอ่ะ70 spin กันมาแล้วนะครับนะ70 spin ได้เลยนะครับนะ จะสังเกตได้เลยว่าโอ้โหมันไม่ติดเลยนะมันไม่แตกเลยนะ ก็ต้องลุ้น scatter กันอย่างเดียวเลยนะครับนะทุกคนนะ ต้องลุ้น scatter เท่านั้นแหละนะมาติดวายจังหวะนี้วายมา3ตัวแต่ติดถุงเงินมาแตกนอกไอพีหน่อยนะเอา bet 10มา โอ้โหนะแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนนะมาทีละย่อมตันนิดทีละหน่อยนะมาเอ็ดมาช่วยพ่อหน่อยติดต่อไปไม่ได้นะ โอ้โห ต้องบอกว่า ไม่ใช่ช่วงเวลาแตกนอกจริงๆนะครับนะทุกคนนะแต่เราก็ยังเล่นต่อนะเล่นต่อไปก็ไม่ย่อต่อ ต้องดูกันก่อนมาเดี๋ยวเราจะกดให้มันหมดไปเลยนะครับนะ เพราะว่าดูโอกาสการจ่ายแล้วมันก็ยังจ่ายได้อยู่นะจ่ายดีเลยนะโอ้ติดวายมาจังหวะนี้มาติดอีกหนึ่งตัวไป โอ้แต่ไม่ได้นะเสียดายสุดๆเลยครับนะเอามาลุ้นวายอีกตึงมานี่ครึ่งแปลงไปโอ้ได้น้อยไปหน่อยอะ bet 10นะทุกคนนะ bet 10นะมา เราลองขึ้นดูก่อนนะครับนะมาเดี๋ยวเราลองขึ้นสัก bet 20นะ จัดไป จัดมา bet 20ไป กดด้วยมือนะครับนะทุกคนนะกดด้วยมือกดด้วยมือ เพราะว่าดูโอกาสการจ่ายแล้วคือกดเท่าไหร่ก็เหมือนกับจะไม่ลดนะเครดิตเราเหมือนกับจะไม่ลดนะเบี้ยในกระเป๋าก็ยังอยู่แบบ สบายสบายเลยนะทุกคนนะ นะ มากดไป กดไปยาวๆกดไปยาวๆดูซิมันจะเข้าไหมดูซิมันจะแตกนอกไหมต้องแตกสักพันแหละนะทุกคนนะมาจังหวะนี้มาเฮ้ยติดวายเรียบร้อยเลยดิโอ้โหบวกกับแตกนอกไป บวกกับแตกนอกไปโอ้เอาดิเอาหน่อย วายตรงนู้นมันลายตันอ่ะนะ โอ้โหนะโอ้ตรงแถว4นะทุกคนนะตรงแถว4แถว5นะแถว6นะ มาโอ้โห spin กันยาวๆนะจ๊ะทุกคนนะมา12 spin 12 spin bet 20 bet 20ไปมาก่อนสวยดีเปิดด้วยแจ็คดอกนี้มาติดมาอีกหนึ่งขอตัวคูณเยอะก่อนนะทุกคนนะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องดูให้มันจ่ายเยอะนะแต่ขอคูณไว้ก่อนนะทุกคนนะขอให้มันติดนี่ขอให้มันติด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 ไปเยอะๆเลยนะครับนะ มาอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบขอตัวคูณเยอะก่อนนะจังหวะนี้นะครับนะต้องเป็นตัวคูณเท่านั้นนะ ตัวคูณต้องมาก่อนตัวคูณต้องมาก่อนมาหนึ่ง spin โอเคช่วยพ่อหน่อยลูกช่วยพ่อหน่อยลูกมาหนึ่ง spin มา หนึ่ง spin มาต่อไปดิต่อไปดิโอ้โหไม่มาไม่มาใจร่มๆหน่อยใจร่มๆหน่อยตัวเรานะมา280แล้วมาดอกนี้ไปดิหนัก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 ไป หนักหนักไป มาดอกนี้บอกว่าอิ่มเลยนะ mega win 991 นะเกือบ 1,000 ไปเกือบ 1,000 ไปคูณ 11 นะครับนะคูณ 11 มาดิไป 13 ไหม13 ไปไหลไปคูณ 13 ไหม ต้องบอกว่าดอกเมื่อกี้เนี่ยอิ่มจัดนะ มา2 spin ก็สู้อีก2 spin ก็สู้หวังว่ามันจะได้อยู่ไหมมันจะได้อยู่ไหมมาคูณ 30 มา 450 นะ มาดิ มาดิก็มาดิมา big win ก่อนนะ450นะไปแล้วไปแล้วดอกนี้ 1,700 นะทุน500ต้องบอกว่าสุดนะ ไปสุดนะ โอเค ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับนะก็ดูโอกาสการจ่ายนะเพราะว่าเรา bet ไปหลายรอบมันไม่ลดเลยนะเครดิตแล้วนะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มิสเตอร์คูนกันด้วยนะครับนะแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลย
Keep me. Starlight, won't you lead the way down this river? Keep me. I see you through the clouds. I feel you when it rains.